ติด แต่ว่า ลองดูดิ น้ำจิ้มแบบ
อืม
โอ้โห นี่อย่างวะ
อืม
ลองแบบไม่
อืม
ช่วยอย่างนี้เลย
ฮะ
อืมส้มตำ
อืม
ตัวไม่
เป็นไง อืม
เปรี้ยว
เดี๋ยว
ถ้าชอบแบบขม
ส้มตำมาไหมเนี่ยเนาะ แบบ
ๆนะ
ส้มตำ อืม
อืม
จะลองดูนะ กินได้อยู่ อือฮึ มันพริกไปเม็ดหนึ่ง ต้มแซ่บ ขอจานใหม่ดิตัวเอง ไม่เอา แซ่บนัวอืมอร่อย
หนังไม่อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย อืม แซ่บทุกอย่างเลย
โคตรเท่อะขับรถไฟฟ้า
อืม
โคตรเร็วอะ
กินหอมกันนะ
โน่กินปลาไหมน่ะ
จะได้แก้หวัด
เอาปะ
พี่เวฟอะ
กินเลย
อืมนี่คนละชิ้นกับพี่เว็บ
โอ้ยโอ้ย
อืมคนละชิ้นกับพี่เว็บ
ก็ฉีกอันนี้ก่อน
อืม อืมสามสิบกีบ กินอยู่
มา
เอ้า
เป็นยังไง
ไหนๆก็กินแล้วมันต้องให้สุด
เนาะ
อืม
<laughs>
แต่ให้จิ้มนี่มันเปรี้ยวอ่ะ
อืม ก็จิ้มสองอย่างรวมกันไงก็ได้ อ่ะโน่ เฮ็ด
ดูดิโอ้โหโตโน่เชียดยันแขนศอกเลย
อืม เออ ไหน
เสียรสชาติเลยอ่ะจิ้มน้ำจิ้มส้มอ่ะ
เหรอ ก็เขากินไม่ได้ตัวเองก็กินไอ้น้ำ ขมไปดิ เขากินขมไม่ได้อ่ะ
เอาให้พี่ก็กิน
อืม
ตัวเองก็กินอ่ะ
ให้พี่เวฟสิตัวเองกินไปแล้วคนละชิ้น
ไม่กินเลย แบ่งคนละตอนอืมกับพี่ก็ จิ้มเนื้อ
อืม เอาอีกปะล่ะ เอาอีกไหมไม่อิ่ม
บอกว่าไม่ต้องอ่ะ